เปิ้งไม่โดนใครเลย เฮีย อลิสอลิสอลิส
At Mildar, I could sleep till three in the afternoon.
โอ้สวัสดีครับพบกับผมตั้งครับวันนี้เราจะมาเล่นเนี่ยลาวิวป่ากันนั่นเอง ก็วันนี้ไม่รู้จะลงอะไรก็เลยมาอัดคลิปเล่นดีกว่า ไหนๆก็ในช่องก็ไม่ค่อยจะได้ลงคลิป นะ โอ้
Single me out,
แพทก่อนนี้อย่างแพทก่อนนะคือแบบ
hero.
ตัวอะไรเนี่ยฟาร์มโคตรเร็วเลยแพทเนี้ย โหเชี่ยแล้วเนี่ยฟาร์มช้าชิบหาย ดู
All me.
คือผมเล่นอะส่วนใหญ่ไม่เคยอัพ skill สองนำเลยเว้ยคืออัพแค่ skill หนึ่งอะส่วนใหญ่อัพ skill หนึ่งนำตลอดเลย วันนี้อยากลองไง
Double the pain.
ตอนนี้นะยังไม่รู้เลยว่าไอ้พลังแฝงที่ผมว่าปกติผมไม่เคยผมไม่เคยใช้อาร์ติโออะไรพวกนี้ไง คือส่วนใหญ่อะคือจะใช้แค่เคียวนะถ้าเป็นสีฟ้าส่วนใหญ่ใช้เคียวหมดเลย แล้วก็ตี creep ได้ตี creep ได้เงินอย่างเงี้ย แหม ฟาร์มช้าจิมจิมเลย เนี่ยดูว่าฟ้าจะหมดละ แล้วคือไม่มีใครมาช่วยกูฟาร์มด้วยนะประเด็นนะ
Double the pain.
นะฮะ What
Stop running around. Does this hurt more?
โอ้ย
Wow.
โดนสตัน
You.
โดนน้องเตี้ยสตัน ตีมังกรนะ ใครจะเป็นตาลายดียังไงผมไม่สนละตีมังกร คือฟาร์มคือตีช้าดูก็คือมันไม่ใช่ว่าตีช้า มันแค่ว่า ตีเบาเฉย มันไม่ใช่ว่าตีช้ามันตีเบา ใช้ได้กี่ครั้งเลย ไม่ได้คือต้องเอาตัวนี้ก่อนอะไม่งั้นมันจะฟาร์มไม่ได้ ไม่งั้นจะเสียเวลาเวลาฟาร์มจะเสียเที่ยว ไม่เข้าใจว่ะ skill หนึ่งมัน เวลาใช้ฟาร์มผมเวลาผมจะฟาร์มสองกองแล้วใครจะฟาร์มได้
Time to meet your maker. Retreat!
เหี้ยติดคืบ อะไรนะเรามา เราไม่ต้องเอมิลี่เขาไม่ต้องการหรอกเขาต้องการเงินเราไม่ควรไปแย่งเขานะ เอ้ยอ เลเตอร์สตันให้ที
I believe in Beta. Does this hurt more?
แตก
You have defeated an enemy.
จะแช่กูเหลือดีนะเมื่อกี้แบบกด skill สองอะเห็นโมทอสกด skill สองไว้ก่อนเลยตั้งแต่นั้นเตอร์เสื้อไม่ได้แช่เรา
An enemy has been defeated.
จบไปสองตัว เริ่มฟาร์มดีขึ้นเรื่อยๆ
All me.
Your team has destroyed a tower.
I believe in Beta. Retreat!
An ally has been defeated.
ไม่โดนแน่นอนนะ โดนใครคือพี่ที่หาโดน ใครเดินเข้ามาหาว่าโง่อะ
All me.
โอ้ย โอ้ย สวยครับ อ้าวอ้าวอลิส เฮียกูโดนกูโดน
Hurt more?
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายไหมนี่เออ
You have been defeated.
โอ้ยอะไร
Jung Shunmin.
อือหื อ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ลายเด้งไอ้เอสเค
Enemy double kill.
แม่งลายเด้งไอ้เอ้ย คือผมเรียนออนไลน์ไว้เลยเนี่ยคือครูจะสั่งงานแล้วแม่งเด้งกูลืมเปิดหมวกพระอาจารย์ไงแป๊บนึงเดี๋ยวเปิดก่อน อ่ะกดไปนึงเข้าผิดเข้าผิด เออนี่ ไม่ห้ามรบกวนของอาจารย์ อ๋อเสียงเกมหายอ่ะโอ้ยเนาะ แค่การลืมครั้งเดียวก็สามารถทำให้เสียงเกมหายไปได้ทุกคนก็ได้ยินแค่เสียงผมนะ ปึ๊บ เดี๋ยวเช็คกันนะครับว่าบูเกิดอีกกี่ เจ็ดวิแท็กกลางก่อน ก็จริงเราควรแท็กตั้งนานแล้วเห็นไหมมันยิงทีละสามมันยิงได้ทีละสามแต่ว่า คือฟาร์มอ่ะมัน อ้าวไอ้เหี้ยกูยิงไปทางไหนวะ แม่งเมื่อกี้กูยิงไปทางไหนวะนะ กูยิงเหี้ยอะไรของกูวะเนี่ย ถ้าเมื่อกี้โดนใครก็คืออภินิหารอะ นั่นคือประเด็นคือไม่มันไม่มีเสียงเกมไงมันก็เลยแบบไม่รู้ว่าจะโดนมันโดนหรือเปล่า โอ้โหเขาได้คิวกันรัวๆฮะ โอ้โหจังหวะนี้ ไม่ต้องคิวแล้ว มาเว้ยแท็กกลางตีกันรัวๆยาวๆครับ ไปครับตีมังกรดีกว่า โอ้ยเนาะ หลานนี้ไม่ค่อยได้เล่นลาวิวเลยนานๆทีเล่นนะหลานนี้คือนานๆทีเล่นจริงๆแหมช่วงนี้ก็น่าจะได้ลงคลิปบ่อยนะ พยายามลงให้บ่อยที่สุดนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยแล้วกูเดินไปไหนวะเนี่ยโอ้ยสองตัวจัดไป จัดไปสองตัวชิวๆครับ ดูเลือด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  กี่วิเกิดแปดวิ ลาวิวอ่ะเออจริงถ้าเล่นลาวิวป่ามันเปิดเลสหรือบูได้ก่อนได้หมดเลยเพราะว่า ลาวิวอ่ะเป็นมันเป็นตัวที่กินมานาไม่ค่อยเยอะเว้ยแต่ว่าถ้าใช้เพลินๆทีนี่ก็หายเยอะเหมือนกันนะ หมายถึงมานาเปล่าเลือดกูเนี่ย <laughs> ถ้าไม่ใช้ skill เลยเนี่ยโอ้โหบอกเลย ไม่เพราะว่าตัวมันอ่ะมันแรงแบบไม่จำเป็นต้องใช้ skill มันก็แรงได้เข้าใจปะ แต่ที่นี่ใช้ skill มันจะยิ่งมีประโยชน์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 พวกยูเฮ้ยยูยูไม่นะโอ้ย เชี่ย ไอ้พวกเวน แหมยังไม่ได้ธนูนี่ฆ่ากูจังเลยนะ อย่าให้กูได้ Firestorm Bow อย่าให้กูได้ธนูนะมึง กูกูเซียนกูเซียนกูเซียน อะไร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  ยังไม่ซื้อของด้วย เอาปะล่ะเอากูปะล่ะฮะ ของขึ้นแล้วนะ กูของขึ้นแล้วนะ อืมอลิสอลิสเหรอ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  เชี่ยไม่ตายโอ้ยเกือบตายไอ้เหี้ยอลิส ชิเตี้ย ถึงขาจะสั้นแต่ไม่วิ่งเร็วชิบหาย แพทก่อนมังกรตีแป๊บเดียวคือหายอะแพทนี้คือตีแบบ นะ คือแพทเนี้ยมันต้องรอตีช่วงประมาณประมาณเก้านาทีแปดนาทีเก้านาทีประมาณหลังประมาณหลังห้านาทีอะ ถ้าถึงจะค่อยเห็นผลอะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นแบบ เกมนี้ถ้าผมคิดว่าถ้าจบแรกคือผมจะจบแล้วอะคือไม่งั้นไม่อยากให้เกมมันยืดเยื้อถ้ายืดเยื้อเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันจะจบยาก ปึ้งไม่โดนใครเลย เฮีย อลิสอลิสอลิส ควาดคิว เป็นไงล่ะเมืองไฮไลท์คลิปนี้เลย เดี๋ยวไปตัดอีกทีนะไฮไลท์ ปึ๊บ รอเพื่อนเข้าอะ Blood Blade Blood Blade อะไรอะไรอะไร อะไรอะไรอะไรโอ้ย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 ชิบหายชิบหายชิบหายอืออืออย่าตาย อย่าตายเชียวนะ ดูเลือดแป๊บ แม่งดูเลือดป้อมได้ สุดยอด มันคือความสุดยอด โอ้โหเกือบตาย อลิต่อได้นะอลิต่อได้นะอลิต่อได้นะอลิต่อได้อลิต่อได้นะนะยันป้อมมาครับไม่กลัวด้วย โคตรเอา เพื่อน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 ตีดาวก่อนตีดาวก่อนเขาจบ โอ้ไม่เอามาฟงมาฟ้าแม่งจบแม่งเนี่ย ไม่ไหวแล้วสิบสี่ตัวเยี่ยมกูด เง่มาจบด้วยวันโทอย่างนั้นก็อยู่ในกล้องอะ โอเคยังเห็นอยู่ มารู้สึกว่าเกมนี้ทำอะไรไปบ้างนะฮะแต่เกมนี้เกิดอยู่นะเกิดเร็วมากๆด้วย ได้ไฮไลท์คลิปอะ มา เอ็ม วี พี นะฮะ damage นะ kill สิบสี่ตายสอง assist เจ็ด เอ็ม วี พี กินขาดครับ ของเนี่ยโอเครายละเอียดครับ damage สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ teamfight แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วความเสียหายยี่สิบสี่นะฮะเพราะเราก็ตายสองฮะตายเกือบเยอะสุดในทีมด้วยซ้ำอะ มอตอนน่าสงสารมากเลยอะ โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องตั้งครับด้วยนะผมขอบคุณครับบ๊ายบายนะครับ